พร้อมกันไปสรุปแต่ละครั้งเนี่ย
Nhau
อย่าแยกนะอย่าแยกไม่จากสรรพสิ่งลูก
không ra từ
ไม่มันยังไม่ใช่แม้กระทั่งตัวไม่เองแล้วไปไปแยกมันจากอะไรได้เล่า อย่าไปแยกว่างจากสรรพสิ่งเด็ดขาดเลย
tuyệt đối
นะ ว่างที่มันไม่ใช่แม้กระทั่งว่างเองลูก แต่นั้นก็พร้อมกันไปเลยทุกสิ่งทุกอย่าง พร้อมกันพร้อมกันไปพร้อมกันไปกับทุกสิ่งทุกอย่างลูกมันจะได้เป็นการล้างพร้อมกันไป ดับล้างว่างล้างพร้อมกันไป พร้อมกันไป พร้อมกันไป ไม่ตัวไม่เองนี่พร้อมกันไป อย่าไปแยก อย่าไปแยกไม่จากอะไร ไม่ตัวไม่เองนี่ก็พร้อมกันไปทุกสิ่งทุกอย่างอย่าไปแยกไม่จากอะไร อย่าไปไหม้จากอะไรโลกไหม้ตัวไหม้เองเนี่ยมันไม่ใช่ไหม้จากอะไร
Không phải không
ฟังดีๆฟังดีๆแล้วมันจะยิ่งกว่าดี
nghe tốt rồi thì nó sẽ hơn cả tốt.
ไหม้ตัวไหม้เองเนี่ยมันไม่ใช่ไหม้จากอะไร
Khỏi cái gì?
ไหม้ตัวไหม้เองเนี่ยมันเป็นเนื้อหาที่มันตัดตัวตัดเองยุติตัวยุติเองให้พร้อมกันไปกับสรรพสิ่งเรียกว่าโปรด เรียกว่ามหากรุณา อย่าไปแยกไม่จากอะไรลูก อย่าไปแยกละจากอะไร ละตัวละเองมันไม่ใช่ละจากอะไรละตัวละเอง ไม่ใช่ละจากอะไรลูกละตัวละเองไม่ใช่ไปละอะไร ละตัวละเอง พร้อมกันไปกับสรรพสิ่ง ไม่ตัวไม่เองนั่นแหละละตัวละเอง นิพพานสังสารวัฏจะเสถียรกันไป ล้างกันไป ไม่ต้องย้อนกลับมาศึกษามหากรุณาใหม่อีก มหากรุณาพร้อมกันไปเลยพร้อมกันไปนั่นแหละเรียกว่ามหากรุณา แห่งการจบช่วย แห่งการดับล้างช่วยว่างล้างช่วยไม่ต้องมาศึกษามหากรุณา ทีหลังอีก ไม่ตัวไม่เองเนี่ย ไม่ใช่ไม่จากอะไร ไม่ตัวไม่เอง พร้อมกันไปกับทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีข้อขัดแย้งอะไร มันจะไม่ขัดแย้งกับสังสารวัฏเลย
Không hề xung đột với luồng
แต่ถ้าไปไหม้จากสังสารวัฏไหม้จากอะไรก็ตามทีมันจะเกิดการขัดแย้งทันที
Xung đột
มันจะกลายเป็นเส้นแบ่งหรือกลายเป็นนิวรณ์ขวางการโปรดทันที
Chặn sự tế độ
ไม่ใช่ละจากอะไรลูกละตัวละเองพร้อมกันไปทุกสิ่ง
Từ bỏ khỏi cái gì? Từ bỏ chính cái
อย่าง
đồng thời cùng mọi thứ.
แล้วจะไม่ปิดกั้น มหากรุณา
Rồi nó sẽ chặn đại từ bi.
ถ้าไปหลงละอะไรไปคอยละจากอะไรมันจะขวางกั้นมหากรุณาทันท
Nếu như từ bỏ cái gì cố từ sẽ chặn
ี
đại từ bi ngay lập tức.
จะได้ไม่ต้องย้อนกลับ มาศึกษามหากรุณาใหม่อีก
Thế thì không cần thiết để mà đại từ bi lại tiếp.
ยากนะที่จะได้ฟังอ่ะ ตรัสรู้และการโปรดพร้อมกันไปเนี่ยตรัสรู้และตรัสรู้ช่วยพร้อมกันไปเนี่ย
Đồng thời
อย่าไปไม่เกี่ยวอะไรลูกไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเอง ถ้าไปไม่เกี่ยวอะไรเนี่ย
Quan cái gì?
มันจะกลายเป็นขวางมหากรุณาทันท
Đại từ bi ngay lập tức
ี มันจะกลายเป็นนิวรณ์ต่อการปลด
sẽ trở thành chướng
ทันทีเลยลูกไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเอง
của sự tế độ không liên quan chính cái
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวอะไร
và không liên quan cái gì.
ไม่ใช่ตัวไม่ใช่เองลูก ไม่ใช่ไปคอยไม่ใช่อะไร
Đi cố không phải.
นะแล้วก็จะพร้อมกันไปอย่างง่ายดาย
Đồng thời cho được.
ที่มันพร้อมกันไปไม่ได้ก็เพราะว่ามัวแต่ไม่ใช่มันนี่แหละ มัวแต่ไปไม่ใช่นี่แหละ
Không phải.
มัวแต่เอาไม่ใช่ไปไม่ใช่นี่แหละ
Không phải.
มันก็เลยไม่สามารถที่จะล้างพร้อมกันได้ทั้งสองทวัตในคราเดียว
Luân hồi một lần.
อย่าเอาไม่ใช่ไปไม่ใช่ลูกไม่ใช่ตัวไม่ใช่เอง
Chính cái.
มันจึงจะสามารถพร้อมกันไปกับสรรพสิ่งได้เรียกว่าว่างล้างนั่นเอง
Không
อย่าเอาไม่ใช่ไปไม่ใช่นะไม่ใช่ตัวไม่ใช่เอง
phải chính cái không phải.
อย่าเอาละไปละอะไรนะละตัวละเองลูก อย่าไปหลงละอะไรนะ
Tưởng từ bỏ cái
อย่าไปหลงละ
gì? Ảo tưởng từ bỏ,
อย่าไปหลงละอะไร ลูก
tưởng từ bỏ cái gì?
ละตัวละเอง
Từ bỏ chính cái từ bỏ.
ทีนี้ก็จะพร้อมกันไปกับอินทรีย์
Tại đó nó sẽ đồng thời cùng tâm
อายตนะสรรพสิ่งสรรพธาตุสังสวัฏ
mọi thứ mọi pháp một
อย่างง่ายดายไปเอง
cách dễ dàng tự
แล้วไปหลงสร้างเส้นแบ่งขึ้นเอง มันก็เลยยากเก็บต่อการที่จะมหากรุณาต่อสังสวัฏเนี่ย ไปใช้คตินิยม
Đi sử dụng cái giá trị
พอไปใช้คติ นิยมมันก็เลยกลายเป็นเส้นแบ่งทันที
khi mà đi thì sẽ trở thành sự phân biệt, chia rẽ.
นิยมนิพพานนิยมหลุดนิยมพ้น พอไปใช้คตินิยม ในการละในการสละมันก็เลยกลายเป็น เส้นแบ่งสังสวัฏทันที ต้องมาศึกษามหากรุณาใหม่อีก ไปใช้คติไม่ได้ ไม่เกี่ยวกับคติไม่เกี่ยวกับนิยม
Liên quan với niềm tin.
ไม่ตัวไม่เอง ไม่ใช่ไปไหม้อะไรลูก
Không cái gì
ไม่ใช่เอาไหม้ไปค่อยไหม้
không để đi cố,
ไหม้ที่ไม่ต้องไหม้
không mà không cần không,
ไหม้ตัวไหม้เอง
cái
ไหม้ที่ไม่ต้องไปคอยไหม้
mà không cần đi cố,
ไหม้แม้กระทั่งไหม้เอง ถ้าเมื่อไม่ไปคอยไหม้แล้วเนี่ย มันก็จะไม่ขวางมหากรุณามันจะกลายเป็นพร้อมกันไปเองในการดับล้าง พร้อมกันไปเอง แต่เมื่อไปคอยไหม้ ขณะไหนก็ตามทีตอนไหนก็ตามที มันจะกลายเป็นขวางมหากรุณามันจะกลายเป็นปิดกั้นการโปรดทันที ไม่ทิ้งไม่เองไม่ตัวไม่เอง ไม่ไม่เอาไม่เองไม่ที่มันไม่ใช่แม้กระทั่งไม่เอง ไม่ที่มันไม่ใช่แม้กระทั่งไม่เอง Google แปลไม่ได้เลยไม่ไม่ใช่ไม่เอง ออกมาปู้ปู้ปู้อย่างเดียวเลยปู้อย่างเดียว <laughs> Google งงเลย Google บอกกูไม่ ไม่มีพจนานุกรมนี้เลย ไม่แม้กระทั่งไม่เอง Google ปู้ปู้ปู้